สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ชัดทำได้สไตล์กปท และใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุน Long Term Care หรือกองทุน แอล ที ซี กับคำถามนี้กันค่ะ ชุดสิทธิประโยชน์ของ Long Term Care นั้นมีอะไรบ้าง
ในส่วนของชุดสิทธิประโยชน์เรื่องของ Long Term Care การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการดูแลหนึ่งละเราต้องมีในส่วนของ ซี เอ็ม นะครับ หรือว่าผู้จัดการผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ เป็นการประเมินนะครับ หรือว่าความสามารถในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่า เอ ดี แอล เท่ากับหรือน้อยกว่า สิบเอ็ด นะครับ เพื่อที่จะทำแผนการดูแลหรือว่า Care Plan นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีการทำแผนการดูแลแล้ว ก็จะได้นำในส่วนของโครงการหรือว่าการดูแลรายบุคคลเนี่ยเข้าที่ประชุมเพื่อให้อนุกรรมการ Long Term Care ของกองทุนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เป็นผู้อนุมัติ Care Plan แผนการดูแลนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้ทีมสหวิชาชีพไม่ว่าทีมหมอครอบครัว ทีม ซี เอ็ม ทีม ซี จี หรือว่าอสม รวมทั้งท้องถิ่นเองก็ลงไปดูแลลงไปเยี่ยมในส่วนของผู้สูงอายุรายนั้นนะครับ ถ้าหากว่ามีการตรวจเยี่ยมแล้ว หนึ่ง ปีหรือว่า สิบสอง เดือนก็จะมีการประเมินใหม่อีกครั้ง ผู้สูงอายุก็อาจจะ มีสุขภาพดีขึ้นจากที่ติดเตียงอาจจะกลับมาแค่ติดบ้านหรือว่ากลับมาติดสังคมอะไรต่างๆ ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีโครงการหนึ่งนะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับ ถือว่าเป็นภารกิจ หน้าที่และก็ตามพรบกระจายอำนาจ และก็ในส่วนของพรบหลักประกันสุขภาพปี สี่ห้า มาตรา สี่สิบเจ็ด ที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการกองทุน ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับผู้สูงอายุในพื้นที่ด้วย และณวันนี้มีชุดสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าอ้อมผู้ใหญ่ที่จะไปหนุนเสริมเรื่องของการทำงานในพื้นที่ ซึ่งในส่วนของพื้นที่ เขตเทศบาลตำบลนาชางเองเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสมากนะครับที่มีโครงการนี้ขึ้นมา และก็เราได้ดูแลในส่วนของลุงป้าน้าอา หรือว่าตายายอะไรต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ และเขาเขาเองเนี่ยก็เป็นปูชนียบุคคลในพื้นที่ที่สามารถที่ทำประโยชน์ให้กับพื้นที่เรามากมาย ณ วันนี้เราเป็นลูกเป็นหลานเราก็มีโอกาสในเรื่องของการดูแลเอง ก็เหมือนกับที่ทางสปสช.บอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแบบนี้ครับ ในส่วนของนาชางก็ดูแลแบบนี้เหมือนกับท้องถิ่นต่างๆครับ รู้ชัด ทำได้ สไตล์กปท.ครับ
ติดตามสาระข้อมูลดีๆเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่สดใหม่กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ YouTube และ Facebook กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น กปท.และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ที่สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้องนะคะ รู้ชัด ทำได้ สไตล์ กปท.สุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์ กปท.สนับสนุนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองทุน แอล ที ซี หรือเรียกว่ากองทุน Long Term Care นะครับ เป็น งบที่สนับสนุนการดูแลผู้มีภาวะ พึ่งพิงในชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องการดูแลระยะยาวในชุมชน มีความร่วมมือของสามหน่วยงานคือท้องถิ่นนะครับ กระทรวงสาธารณสุข แล้วมีงบผ่านสปสช.ในการขับเคลื่อนการดูแลงาน แอล ที ซี นี้นะครับ โดยมี Care Manager Caregiver แล้วก็มี Care Plan คือแผนการดูแลผู้มีระยะพึ่งพิงในชุมชนให้ได้รับการดูแลที่ดีแล้วก็ทั่วถึงนะครับ ทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้มีมีประมาณ สองแสน รายทั่วประเทศนะครับ